การนะครับซึ่งกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับทางประตูด้านทิศเหนือของเรา
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับดูจากขบวนทั้งหลายแล้วนะครับก็คงจะรู้ว่า งานมหัศจรรย์วันวิสาขบูชาโลกกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะและแน่นอนว่าบรรยากาศของงาน
มีช้างนำมาด้วยนะครับ
Satupdate ในวันนี้ก็คงจะคลึกครื้นแน่นอนเลยทีเดียวและในบูธของเราจะคลึกครื้นตามไปด้วยอย่างไรนั้น
ขบวนนี้ช้างก็แสดงถึงความยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ
เราคงจะต้องตามมาดูกันใน Satupdate เทปนี้แหละครับ
โอ้ยิ่งใหญ่ตระการตามากครับช้างได้ร้องส่งเสียงนำมาเลยนะครับ
โอเค วันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน คือความห่วงใยจากใจฉัน ให้ทุกวันโอเค
คุณผู้ชมครับและ Satupdate ในเทปที่ 2 นี้นะฮะก็จะมาคุยกับเจ้าภาพของงานตัวจริงกันแล้วครับเพราะว่าคนนี้เป็นเจ้าคอนเซปต์ของ PSI อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะฮะคอนเซปต์ที่มาตั้งในนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงตามมาคุยกับเขาพี่กุ้งอยู่นี่แล้วพี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
พี่กุ้งครับวันนี้มาจัดงานที่จัดบูธของงาน
วันวิสา
มหัศจรรย์วันวิสาขโลก
ถูก
ทำไมเขาบอกว่าให้ตั้งตามคอนเซปต์ใช่ไหมฮะสินค้าที่จะเข้ามาที่นี่
ตอนที่เราติดต่อบูธน่ะเขาบอกว่าสินค้าที่จะมาตั้งบูธได้นี่ต้องเป็นคอนเซปต์ศาสนาเพราะมันเป็นงานเกี่ยวกับศาสนาไง
มีที่มาที่ไปยังไง ครับ ครับครับ
เราก็เอ้ยเราก็เกี่ยวนะ
ด้วยการ
ได้นี่ไง ชมรายการธรรมะผ่านจานดาวเทียมไป
นี่ไงฮะคุณผู้ชม
นะคะบางทีมาแล้วยังไม่ลึกซึ้งพอก็เอาไปติดกันที่บ้านดูฟรีชมฟรีกันไป
มีรายการธรรมะให้ดูด้วย
เราก็ได้ไปกับเขาได้
ก็ไม่ได้แหกคอนเซปต์อะไรตรงไหนนะฮะแถมยังมีส่วนลด500
ไม่แหกไม่แหก
บาทด้วย
ถูกจองติดตั้งวันนี้
จองที่งานวันนี้เลยวันนี้เราร่วมมือกับทางศูนย์ สาย 5ร่วมกับร้าน
ร้านดาวเทียมนครปฐมแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีตัวแทนที่ในละแวกใกล้กันก็ส่งข่าวบอกกันค่ะ
ไหนครับ
ว่าโอเคแล้วตอนนี้เรามาเปิดบูธนะก็ใครที่สนใจก็ส่งตัวทีมงานเข้ามาค่ะ
อ๋อ ครับ ตอนนี้
เป็นบูธ open ค่ะ
ได้ข่าวว่าตะเวนออกกิจกรรมเยอะมาก
เยอะ
จุดประสงค์จริงๆของการออกกิจกรรมนี่มีจุดประสงค์อะไรบ้างครับ
ลูกค้ายังไม่รู้เยอะนะ
ครับ
ว่าตอนนี้จานดาวเทียม1ราคาไม่แพงแล้ว
ฮะ
2ชัดล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ฮะ
นะคะแล้วก็ยิ่งเฉพาะในส่วนของฟรีทีวีเนี่ย
ฮะ
ช่องนี่มันมากกว่าเสาอากาศมากมาย
อืม
นะคะโดยเฉพาะตัว OK ที่ตอนนี้พี่ได้ทำตลาดมาก็ 6-7 เดือนแล้ว
ฮะ
ผลตอบรับก็ได้ประมาณนึงแต่ทีนี้เราคิดว่าถ้าเราเนี่ยไปถึงผู้บริโภคเลย
ครับ
นะคะเนี่ยไปเปิดบูธลักษณะเนี้ยเดินไปผ่านไปผ่านมาสังเกตไหมเขาก็จะแบบเอ๊ะหยุดมองมันทำอะไรกัน
ครับ แวะถามเยอะมากเลยนะแวะถามเยอะมาก
แวะถาม ว่าเอ๊ะ 1,499 ทุกวันนี้ตอนนี้เราวันนี้เราทำ1,499 ติดเอง
ครับ
แทนเสาอากาศ
อืม
นะคะก็น่าจะได้รับการตอบรับดีค่ะ
นะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของสาย 5 นะครับ เดี๋ยวยังจะมีบรรยากาศในงานได้ข่าวว่า 4 วันรวดเลย
4 วันค่ะ ก็คือวันที่ 1ถึงวันที่ 4
ของที่นี่ ครับ
คืองานเขาว่ามันเป็นงานใหญ่ประจำปีของนครปฐม
ครับ
นะคะ เพราะนครปฐมเนี่ยพระปฐมเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของทางศาสนาอยู่แล้ว
นะฮะ
เราก็เลยคิดว่ามาขอแจมนิดนึงอยู่ในพื้นที่
ด้วยการเอาช่องธรรมะมา
ถูก
ครับผม
ก็มานำเสนอ
ครับผมดีมากครับคุณผู้ชมครับและบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ 1-4 วันนี้เดี๋ยวเราตามบรรยากาศกันไปเรื่อยๆในเทปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่กุ้งมากนะครับ
ครับผม
และผมกับพี่กุ้งลาไปก่อนครับตาม Satupdate ในเทปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับ
คือความห่วงใยจากใจฉัน ให้ทุกวัน OK